สยบข่าวลือบอสบอยศิริชัยออกมาไลฟ์และหลุดคำนี้ออกมาทำเอาชาวเน็ตค่ะทุกคนคะพอได้ฟังคำนี้ถึงกับโล่งเลยทีเดียวเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางด้านบอสบอยศิริชัยนะคะและซ้อแอนอรดีภรรยาสุดสวยมีข่าวลือหนาหูว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังมีปัญหาทะเลาะกันอยู่หรือว่างอนกันอยู่ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้อยู่ในระดับไหนอยู่ในสถานะเพื่อนพ่อและแม่ที่ดีหรือยังไงนะคะเพราะว่ามีข่าวลือไปต่างๆนานาว่าทั้งคู่เนี่ยไม่แน่อาจจะจบความสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้และบอสบอยศิริชัยเองก็ได้มีการไลฟ์ก่อนหน้านี้นะคะพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันก่อนหน้านี้นะคะบอสบอยไลฟ์ทำเอาชาวเน็ตนะคะห่วงไม่ไหวจริงๆค่ะเพราะว่าคำพูดบอสบอยศิริชัยดูเหมือนว่าข่าวลือนั้นจะเป็นจริงหลายต่อหลายครั้งที่บอสบอยศิริชัยออกมาไลฟ์นะคะชาวเน็ตเนี่ยก็เอาใจช่วยลุ้นสุดขีดว่าทั้งคู่เนี่ยจะคืนดีกันเมื่อไหร่หรือว่าจะออกมาเปิดเผยว่าทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถไปต่อได้จนณสุดท้ายแล้วทุกคนคะบอสบอยศิริชัยไลฟ์วันนี้นะคะทุกคนคะคำที่บอสบอยศิริชัยพูดในกลางไลฟ์ทำเอาชาวเน็ตนะคะเฮลั่นเลยทีเดียวอ่ะเรามาฟังกันว่าทางด้านบอสบอยศิริชัยพูดไว้ว่ายังไงทำไมชาวเน็ตถึงเฮลั่น
นาอาร์ตเพิ่นรออยู่แล้วเพิ่นเป็นคนขาว เพิ่นเป็นคนขาวคนคม
มีหน่อยไปจ้างเขาแต่งเพลงมาแล้วที่นี่เพิ่นก็ลงมาให้หมู่ฟังเราแฟนเพลงเพิ่นก็เลยบอกว่าให้บอสลองเขียนมาให้แม่เบิ่งจากเพลงแม่ว่า แล้วแล้วมันเป็นเหมือนอ่ะเหมือนเป็นที่ไทยไทยบ้านแต่งไม่ได้เป็น
อืม
เพลงไทยบ้านแล้วทีนี้เขาเจ้าเฮ็ดไก่เฮ็ดอย่างมากหาฟังแบบว่าเขาเข้าใจว่าเพลงมันต้องสัมผัสเนาะหาเดี๋ยวฟังไปเขาเจ้าร้องมันถึงทำนองอยู่แต่ว่ามันห่างแบบว่า
อืม
แบบงงอ่ะเนาะ เราก็เราก็ยังสื่อซอยเขา
อืม ฟังเพลงนี้แล้วน้ำตาไหลครับผม อยากอยากให้อยากให้เข้ากลุ่มอยู่นะครับทุกคน ดนตรีคือซาวด์แทร็กแห่งชีวิต ทุกสิ่งในจักรวาลล้วนมีจังหวะ เออใช่ ใช่ไหม เหมือนดนตรีนี้ก็มีจังหวะ น้องบอยเป็นอะไรครับ เป็นหัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็เป็นเจ้าของโรงแรมเดอะบอสกรีนโฮเทล นะครับ แล้วก็เป็นลูกแม่แตนสำรวยปัฏฐา เป็นสามีของคุณนิชนันปุริสาย เป็นพ่อของน้องเพชรน้องพลอย เป็นอย่างอีกล่ะ เออ
ในระหว่างนี้พี่บอยก็จะพูดกับ
เป็นประธานบริษัท
โน้ค่ะ
ใจอ่าศิริชัยใจเกินร้อยหนึ่งศูนย์สองสองจำกัด
ขอบคุณดังๆเลย
เป็นประธานบริษัท
เดินสถานค่ะคุณ
หมอลำใจเกินร้อยจำกัดนะฮะแล้วก็เป็นหุ้นส่วนใหญ่ในบริษัทอรดีออเปอเรชั่น
โอ้ยหนูแบบ
ครบบ่
ขนาดผมที่นี่ทรงเฮฟซีของ
ครบเมื่อไปตำแหน่งผม
ที่แบบ ง่วง
เออ
บ่ไหวง่วงนอนแน่
เป็นเจ้าของ
แบบเหมือนมันจ่อไหมเขาก็มีว่า
ไอ
เราจะวางงานไปยังไงสิ่ง ที่วางงาน
เดอะบอสแลนด์
ก็ต้องรอรายชื่อศิลปินก่อน รอรายชื่อศิลปินว่าจะขอศิลปินมีใครมาบ้างก็จะไปบ้างของละครใดจริง
อืม
แล้วฮะนะคะอีพีมาถึงมาเทละสิบสี่สิบห้าคนจะสิเป็นปองแต่ยังจิบครบเรียงเอา
อืม เอาดีดินี่ใครก็เฮาเอามาเหมิดแม่นบ่สั่น บางบางวงเพิ่นเอามาเหมิดอ่ะ
แต่สนิทแต่สนิทมันก็ถือว่าหลายอยู่
อ่ะอยู่บนเวทีเลยค่ะพี่ออนจะบีบละครให้ฟัง
เขามีกระดาษแจกว่าแผ่นยีพี่นี่
มีค่ะ
อีพี่หาเริ่มแม่ต้องเรียนแล้ว สวัสดีค่ะ อ่ะ เชิญนักแสดงบนเวทีก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ออนจะบีบก่อนหนึ่งรอบอาจารย์อารมณ์ดีสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปซ้อมละครก่อนนะครับ ขายบัตรช่วยหน่อย
สวัสดีค่ะ เหนื่อยหน่อยนะคะ อี พี
ผัดกะเพรา
มันจ้อนะคะ
กินแล้วแซ่บอยู่เมื่อคืนนี่
มันต้องกินฮ้อนฮ้อน
ตามบทละครนั่นอาจารย์นักดนตรีจะได้เห็นดนตรีข้อให้อยู่เด้อช่วงละคร
ไอ้มาแม่
ครับผม
เจ้าว่าต้องบีบดิ
เข้าใจอยู่น้อง เข้าใจอยู่อาจารย์
พี่แจ๊คนะคะ
เข้าใจอยู่ครับ
พี่แจ๊คเชิญค่ะ
เข้าใจครับอาจารย์ครับผม
อ่ะ หวังว่า
อ่านแล้วอ่านแล้วพี่อ่านแล้ว
อี พีนี้ คิดว่าศิลปินคงทำการบ้านมากันพอสมควรนะคะเพราะว่าขอโทษด้วยเพราะว่ามันเป็นเวลากระชั้นชิดแล้วทีนี้คือศิลปินทั้งหลายมีความรู้ว่าสิเอาไปยัดใส่ใส่เมแล้วก็พยายามจะให้ทุกคนมีบทบาทมี character ในการเล่นนะคะ อี พี นี้บางคนอาจจะได้พูดน้อยได้พูดมากก็ถือว่าไม่เป็นไรนะคะเราก็คือส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่สำคัญในการแสดงเหมือนกันหากคนใดคนหนึ่งไปละครก็จะไม่สมบูรณ์นะน้องหนูนาอะไรมาไปหนูมาไป
หา หาซีนให้ตัวเองได้เลยพูดถึงอ่ะ
หนูนา นี่
นั่น ตัวละครครบบ่ล่ะอ่า
มันมีน้องด้วยนะ เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าบทไข่มุกน้อยมากเลยนะ
เออ
อ่ะโอเค อันผู้ใดบอกเสริมได้กับเสริมนะคะคิดว่าทุกคนคงจะได้ ฟังเรื่องย่อคร่าวๆไปแล้วกับ บทละครใน อี พี นี้นะคะพี่มรใช้ชื่อว่า
ก็เป็นคำพูดของบอสบอยศิริชัยที่ทำเอาชาวเน็ตนะคะกรี๊ดสนั่นเลยทีเดียว เพราะบอสบอยศิริชัยได้พูดออกไปว่าตนเองคือสามีของใครกัน นั่นก็คือสามีของซ้อแอนนะคะ บอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตนะคะ ยิ้มแก้มปริเลยทีเดียว เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะทุกคนค่ะ หลายๆคนก็ลุ้นอย่างหนักเลยว่าทั้งคู่เนี่ยจะเป็นยังไงความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยตามที่มีกระแสข่าวลือมาเนี่ยเป็นความจริงไหม จะ จบลงแค่นี้ หรือทั้งคู่จะหันหน้าคุยกันแต่สุดท้ายแล้วคำพูดของบอสบอยศิริชัยก็เป็นคำพูดที่สามารถสยบข่าวลือได้จริงๆค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้ เอฟ ซี แฟนคลับบ้าน เอ บี เอฟ ซี แฟนคลับซ้อแอน เอฟ ซี แฟนคลับบอสบอยศิริชัย หายห่วงได้เลยค่ะ ทั้งคู่นะคะกลับมาคืนดีกันแน่นอนเนาะ อาจจะมีแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทั้งคู่เนี่ยงอนหรือว่าไม่เข้าใจกันแค่นั้นเองค่ะ ทั้งคู่เนี่ยยังมีธุรกิจร่วมกันอีกหลายอย่าง มีงานร่วมกันอีกหลายอย่าง และช่วงนี้ทั้งคู่ต่างก็ทำงานหนักค่ะทุกคนค่ะ บอสบอยศิริชัยเองตอนนี้ก็มีไปดูงานไปดูโรงแรมหรือว่าคาเฟ่ที่กำลังจะเปิดใหม่ที่มหาสารคามเนาะ รวมไปถึง เป็นผู้บริหารคณะหมอลำใจเกินร้อยที่ตอนนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะมีงานกลุ่มปิด แล้วก็จะมีการซุ่มซ้อม จัดสรรหาเวทีชุดใหม่นักแสดงใหม่นะคะ หรือว่าศิลปินใหม่ๆที่จะมาร่วมเดินทางไปกับคณะหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลหน้า ก็อาจจะทำให้บอสบอยศิริชัยเองก็ยังยุ่งกับงานอยู่ ส่วนซ้อแอนแน่นอนว่านะคะ ซ้อแอนเนี่ยงานแน่นงานเต็มคิวแน่นตลอดทั้งปี เพราะว่าซ้อแอนไม่มีปิดฤดูกาลนะคะ เออแอนอรดีไม่มีปิดฤดูกาลนะคะ มีคิวงานแน่นคิวงานเต็มทุกวัน และล่าสุดก็คว้ารางวัลอันทรงเกียรติมาซึ่งทำเอาชาวเน็ตหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับนะคะปลื้มปิ่มและก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ใดๆทั้งคู่นะคะยังมี แก้วตาดวงใจนะคะ อย่างเต้าเพชรเต้าพลอย คิดว่าเร็วๆนี้ ซ้อแอน บอสบอยศิริชัยนะคะ จะต้องมาอยู่เป็นครอบครัวมาหาเต้าเพชรเต้าพลอย เพราะว่าบอสบอยศิริชัยก็ได้พูดเอาไว้อยู่ว่า ตอนนี้เด็กๆอยู่ที่กรุงเทพ อีกไม่นานเด็กๆก็คงจะกลับมาที่ขอนแก่นแล้วคงจะได้เจอกันนะคะ อ่ะ เอาใจช่วยทั้งคู่ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆ ธุรกิจร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ